สวัสดีครับมาพบกับจำมะฮ้อนเจริญยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้ จำมะฮ้อนมี รถเกี่ยวนะครับที่บิว นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งคันนะครับ มาให้ชมนะครับเป็นผลงานของ ทางอู่เรานะครับ คันนี้ลูกค้าอำเภอปราสาทสั่งจองแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะจัดส่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็เดินทางนะครับ คันนี้เป็น DC เจ็ดสิบ แบบรองกระสอบนะครับบิวสภาพแต่งใหม่หมดทั้งคันนะครับ บูชตันซ้ายขวานิ้วสปริง นะครับ ปากคอเลสนะครับหัวจรวดใหม่ระบบกลไกคันชักต่างๆนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว นะครับ บูชต่างๆ ชุดคันชักนะครับ ขาลูกรอกนะครับ ลูกปืนนะครับตุ๊กตา นะครับลูกรอกสามฟันคอสปริง ต่างๆเหล่านี้คือเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาดูนะครับ จะมีคราบน้ำนิดหนึ่งนะครับล้างเมื่อกี้คราบด่าง นะครับช่วงล่างเช็คใหม่หมดแล้วนะครับ เฟืองขับตีนตะขาบใหม่นะครับ น็อตเฟืองขับใหม่น็อตสกีใหม่หมดสกีใหม่สี่ตัวล้อนำเช็คใหม่ สกรูปรับตั้งล้อนำนะครับเปลี่ยนใหม่พร้อมแผ่นล็อกใหม่ นะครับ แหวนรองหัวเพลาใหม่หมดทุกตัว นะครับ สกรูตะแกรงเช็คใหม่หมดแล้วนะครับ มาดูงานกัน นะครับเช็คใหม่หมดเลยนะครับทั้งคัน ในสเต็ปรถบิวคือเช็คละเอียดอยู่แล้วนะครับ หลายๆจุด ลูกปืนพัดลม นะครับชุดลูกโลกขาลูกโลกกลึงจับศูนย์ใหม่ สังเกตได้เลยครับจะตรงเป๊ะเลยตรงศูนย์เลยนะครับ มาดูภายในตู้ นะครับ อ่าคอทางเข้าใหม่สองข้าง นะครับคอทางเข้าสแตนเลสใหม่สองข้างนะครับคันนี้เป็นตะแกรงสแตนเลส อ่าซีลตะแกรงให้ใหม่ด้วยนะครับ อ่า ซับกันสึกฝาวงเดือนใหม่หมดเลย นะครับ เสริมสแตนเลสที่ขอบกันสึกใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องไปกลัวว่าไปใช้แล้วจะทะลุ นะครับเช็คเกียร์ตู้นวดต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตูดซิ่งฟางยิงลงกลางร่องแผ่นกั้นท้ายเป็นสแตนเลส กั้นท้ายตะแกรง นะครับผ่ารางสกรูเลส นี่ นะครับหนึ่งสองฝาปิดรางสกรูเป็นสแตนเลสทั้งหนึ่งและสอง นะครับใช้งานยาวๆนะครับ ตูดซิ่งนะครับ เชือกสกรูเลสนะครับ ใบปัดสกรูต่างๆดอกจอกเช็คใหม่หมดแล้วนะครับ คือระบบสกรูต่างๆเหล่านี้เช็คใหม่หมดเช็คละเอียดเลยนะครับ อ่าข้อต่อกระโหลกสกรูหนึ่งนะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับเฟืองห้องโซ่ต่างๆเหล่านี้นะครับเช็คเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ทั้งระบบลูกปืนคันโยกท้ายตะแกรงต่างๆคันนี้ถังน้ำมันใหม่ด้วย นะครับถังน้ำมันใหม่ ผ้ายางต่างๆก็ใหม่หมดนะครับ ชมรอบๆคันกัน นะครับ น้ำ <coughs> มันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้ว นะครับ เครื่องแห้งเดิมดีเลยครับคันนี้หม้อน้ำส่งผ่าล้างเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับ มันเครื่องกรองเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับหม้อน้ำส่งร้านหม้อน้ำผ่าล้างแยงใหม่ทุกคัน นะครับป้องกันปัญหารถฮีท นะครับแผงรังผึ้งหม้อน้ำตัน ตัวนี้ก็ หมดห่วงหมดกังวลไปได้เลยนะครับ พร้อมที่จะลุยงานหนัก นะครับ เกียร์ปั๊มเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาจะให้ดู แซม ซับ ซับในฝาตู้เอามาใส่หน่อย ซับในฝาตู้นี่ยังไม่ได้ใส่ ครับเนี่ย มาชม เกียร์ ปั๊ม เช็คใหม่หมดแล้วนะครับตรวจสอบทุกขั้นตอนนะครับโดยจำมะฮ้อนเองนะครับ ความถูกต้องในการประกอบ นะครับ ความละเอียดในการประกอบนะครับของเหลวต่างๆนะครับ คิว ซี โดยจำมะฮ้อนนะครับรถทุกคันที่ออกไป นะครับทำไมถึงต้องมี Magic Mark นะครับเพราะว่ารถที่นี่รื้อออกหมดทั้งคันนะครับ งานประกอบเลยค่อนข้างที่จะต้องละเอียดนะครับ ไม่ได้ติ๊กเอาไว้เพื่อให้ดูเท่ๆหล่อๆไม่ใช่นะครับ ผมติ๊กเพื่อว่างาน จะ ลดการผิดพลาดของงาน ขั้นตอนการประกอบ นะครับเพราะว่าที่นี่รื้อออกใหม่ทั้งคัน นะครับน็อตถูกขยับ ถูกปรับใหม่หมดทั้งคันนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการประกอบ สำคัญมากครับ นะครับจำฮอนเลยให้ความสำคัญในจุดนี้นะครับ ก็เลย จะต้อง เช็คขั้นตอน การประกอบแบบละเอียดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สินค้ามือสองรถเกี่ยวมือสองที่มีคุณภาพออกไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจำมะฮ้อนมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ ใครขอสามชาติเมื่อกี้
ไม่เป็นไรก็
ตอนนี้มันใกล้เรื่องของเรื่องน่ะ <laughs> ถ้าไปส่งอำนาจส่งนั้นไปไม่ไหวหรอกงานเยอะไปกลับลำบาก อยู่ใกล้บ้านเนาะ
ขายรถที่ขาย
นี่
ไปขาย
ครับผูกแขนตัวนี้
ขายเสร็จก็ เจ้าของ เจ้าของก็ไม่มีคนขับให้ประคับอีกปีให้ปีหนึ่ง
อ่ะ
ขับได้
เฮงๆรวยๆหมันหมาน
กี่ไร่